สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพบกันในหัวข้อ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะที่เราได้เจอกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทบทวนความหมายของเหตุผลเชิงตรรกะกันก่อนนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะก็คือวิธีการแก้ไขปัญหานะคะโดยการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาพิจารณานะคะและใช้เหตุผลนะคะอธิบายวิธีการแก้ไขนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเข้ามาช่วยนะคะซึ่งต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เรามาใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะในการแก้ไข โจทย์ปัญหานะคะ จากแบบฝึกหัดข้อ 6 ถึงข้อ 8 กันนะคะ ข้อ 6 นะคะห้องสมุดมีแสงสว่างมากกว่าห้องเรียนห้องเรียนมีแสงสว่างมากกว่าห้องพยาบาลถามว่าห้องพยาบาลมีแสงสว่างมากกว่าห้องสมุดใช่หรือไม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะมาดูว่า โจทย์ มีเงื่อนไขอะไรมาให้นะคะและโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะเงื่อนไขนะคะก็มีอยู่2เงื่อนไขนะคะเงื่อนไขที่1ก็คือห้องสมุดมีแสงสว่างมากกว่าห้องเรียนนะคะเงื่อนไขที่2ก็คือห้องเรียนมีแสงสว่างมากกว่าห้องพยาบาลใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้นะคะคุณครูจะนำเสนอ การคิดนะคะด้วยวิธีเดียวนะคะก็คือ การคิด ด้วยการจำลองด้วยแผนภาพนะคะมาดูกันเลยค่ะ จากโจทย์ให้มามีอยู่3ห้องใช่ไหมคะห้องแรกก็คือห้องสมุด ห้องที่2ก็คือห้องเรียนนะคะและห้องที่3ก็คือห้องพยาบาลนะคะ คุณครูให้ห้องสมุดนะคะกำหนดให้แสงสว่างของห้องสมุดมีเท่านี้ค่ะเท่าไหร่ไม่รู้นะคะก็คือแทนด้วยแท่งสีแดงๆเท่านี้นะคะ ต่อไปมาดูห้องเรียนนะคะ ย้อนมาดูเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะเขาบอกว่าห้องสมุดมีแสงสว่างมากกว่าห้องเรียนห้องสมุดมีแสงสว่างมากกว่าห้องเรียนห้องเรียนจะต้องมีความยาวของ แสงสว่างน้อยกว่าห้องสมุดคือต้องสั้นกว่านะคะ คุณครูสมมติให้เท่านี้แล้วกันนะคะนักเรียนจะให้เท่านี้ก็ได้นะคะไม่ผิดเงื่อนไขนะคะ ต่อไปนะคะไปดูเงื่อนไขที่2นะคะบอกว่าห้องเรียนมีแสงสว่างมากกว่าห้องพยาบาลก็คือมีห้องพยาบาลเข้ามาเพิ่มห้องเรียนมีแสงสว่าง มากกว่าห้องพยาบาลใช่ไหมคะ แสดงว่าห้องพยาบาลแสงสว่างจะต้อง น้อยกว่าห้องเรียนก็คือจะต้องให้มันสั้นกว่าใช่ไหมคะคุณครูให้เท่านี้นะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะหรือโจทย์ถามหาอะไรนะคะถามว่าห้องพยาบาลมีแสงสว่างมากกว่าห้องสมุด ใช่หรือไม่นะคะห้องพยาบาลมาดูซิแผนภาพที่เราให้เท่านี้นะคะและห้องสมุดนะคะยาวเท่านี้ถามว่าห้องพยาบาลมีแสงสว่างมากกว่าห้องสมุดใช่ไหมตอบคือ ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันสั้นกว่าห้องสมุดนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อที่7นะคะ ในตะกร้ามีส้มมากกว่ามะม่วง และมีเงาะมากกว่าส้ม ถามว่า ในตะกร้ามีเงาะน้อยกว่ามะม่วงใช่หรือไม่นะคะจากโจทย์ข้อนี้นะคะเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา2เงื่อนไขนะคะก็คือในตะกร้านี้นะคะมีผลไม้อยู่3ชนิดใช่ไหมคะก็คือส้มมะม่วงแล้วก็ เงาะใช่ไหมคะเงื่อนไขที่1คือ มีส้มนะคะมากกว่ามะม่วงนะคะอันนี้คือเงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2คือมีเงาะมากกว่าส้มนะคะ และโจทย์ถามว่าในตะกร้านี้มีเงาะน้อยกว่ามะม่วงใช่หรือไม่นะคะมาดูแนววิธีการคิดกันนะคะ มันก็มีผลไม้อยู่3ชนิดที่คุณครูบอกไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะก็มีส้มนะคะจำนวนส้มครูให้แทนด้วยแท่งสีแดงนะคะเท่านี้จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่แทนด้วยเท่านี้นะคะต่อไปมาดูผลไม้ชนิดที่2ที่มีอยู่ในตะกร้านะคะก็คือมะม่วงนะคะ ก่อนที่จะแทนมะม่วงด้วยจำนวนเท่าไหร่ย้อนมาดูที่ เงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาบอกว่ามีส้มมากกว่ามะม่วงแสดงว่าแท่งของมะม่วงจะต้อง สั้นกว่าส้มแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่ามันถึงจะให้ส้มจะต้องมากกว่ามะม่วงนะคะคุณครูกำหนดให้เท่านี้นะคะ อันนี้เงื่อนไขที่1หมดแล้วต่อไปไปดูเงื่อนไขที่2นะคะเงื่อนไขที่2ก็คือมีเงาะมากกว่าส้มมีส้มแล้วยังขาดเงาะใช่ไหมคะ เงาะมาแล้วเขาบอกว่ามีเงาะมากกว่าส้มส้มเท่านี้นะคะเงาะจะให้มากกว่าส้มก็ต้องยาวกว่าส้มใช่ไหมคะยาวไปเท่าไหร่นะคะอันนี้คุณครูสมมติให้เท่านี้นะคะนักเรียนจะยาวมากกว่าครูก็ได้หรือจะสั้นกว่าครูก็ได้แต่ต้องให้มัน ยาวกว่าส้มนะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะหรือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะก็คือถามว่า ในตะกร้ามีเงาะน้อยกว่ามะม่วงใช่หรือไม่นะคะเราก็มาดูแผนภาพที่เราจำลองนะคะ โจทย์เขาถามหาเงาะเงาะคือแท่งนี้นะคะกับมะม่วงมะม่วงคือแถวที่2ก็คือแท่งนี้ถามว่าในตะกร้ามีเงาะน้อยกว่ามะม่วงถ้าน้อยกว่าแสดงว่าแท่งของเงาะจะต้องสั้นกว่ามะม่วงใช่ไหมคะแต่อันนี้มันยาวกว่ามะม่วงเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ไม่ใช่นะคะ มาดูโจทย์ข้อที่8กันนะคะเอไปถึงโรงเรียนก่อนโอ โอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ถามว่าเอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ใช่หรือไม่นะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่เงื่อนไขที่โจทย์ให้มา2เงื่อนไขนะคะก็คือเงื่อนไขที่1เอไปถึงโรงเรียนก่อนโอนะคะอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือโอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋นะคะและสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะก็คือว่าเอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ใช่หรือไม่นะคะมาดูวิธีคิดกันนะคะ คุณครูจะแนะให้แต่เฉพาะการจำลองด้วยแผนภาพนะคะ มีในโจทย์นี้มีนักเรียนอยู่3คนนะคะก็คือเอ โอ แล้วก็เก๋ใช่ไหมคะเขาพูดถึงการมาถึงโรงเรียนนะคะมาดูเอนะคะมาถึงโรงเรียนคุณครูให้เอมาถึงโรงเรียนนะคะก็คือตรงนี้นะคะถึงระยะเท่านี้นะคะ ต่อไป มาดูเงื่อนไขนะคะเอไปถึงโรงเรียนก่อนโออันนี้คือการมาถึงโรงเรียนก่อนนะคะตัวนี้นะคะไม่ใช่ เวลาที่มาถึงนะคะอันนี้การมาถึงโรงเรียนก่อนนะคะ ต่อไปมาดูโอนะคะบอกว่าเอมาถึงโรงเรียนก่อนโอ แสดงว่า โอเนี่ยมาช้ากว่าใช่ไหมคะมาถึงช้ากว่าคุณครูก็เลยให้มาแท่งมันสั้นกว่าเอนะคะ ต่อไปคนที่3คือใครคะคือเก๋ใช่ไหมเก๋เราก็ไปดูเงื่อนไขที่2นะคะบอกว่าโอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋โออยู่ตรงนี้นะคะโอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋แสดงว่าเก๋จะต้องสั้นกว่า โอใช่ไหมคะคุณครูก็ให้เท่ากับเท่านี้นะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะโจทย์เขาถามว่าเอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ใช่หรือไม่นะคะเราก็ไปดูแผนภาพที่เราจำลองขึ้นมานะคะเออยู่ไหนเอบรรทัดนี้นะคะเก๋อยู่ไหนเก๋อยู่นี้ถามว่าเอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะดูจากแท่งแล้วเอมันยาวกว่าเก๋แสดงว่า เอไปถึงโรงเรียนก่อนเก๋ใช่หรือไม่คะข้อนี้ตอบ ใช่ค่ะ นะคะจากแบบฝึกหัดข้อ 6 ถึงข้อ 8 นะคะที่เราทำกันไว้กันในวันนี้นะคะก็เป็นการแก้ไขโจทย์ปัญหานะคะโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเข้ามาช่วยนะคะโดยที่เรา ใช้วิธีคิดคือ ใช้ การจำลองด้วยแผนภาพใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราจะเป็นการคิดด้วย การจำลองด้วยแผนผังลำดับนะคะเป็นยังไงนะคะมาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ แฟนตาซีรวมญาตินะคะแฟนตาซีงานแฟนตาซีก็คือเป็นงานที่มีการแต่งตัวด้วยวิธีการแปลกๆนะคะ อย่างในงานนี้นะคะก็มีการแต่งตัวโดยใส่หน้ากากนะคะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ นะคะจากงานแฟนตาซีนะคะ เขาใส่หน้ากากในรูปสัตว์ต่างๆนะคะปิดบังใบหน้าไว้หมดเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะนักเรียนมาช่วยคุณครูตามหาสิคะว่าใครเป็นใครนะคะโดยการแก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 9 กันนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าใครเป็นใครบ้างนะคะนะคะเขาบอกว่าคนชุดเสือเป็นพ่อของคนชุดหมาป่า คนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโต คนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวาง ถามว่าคนชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนชุดกวาง จากโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะคะหรือว่าเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะคะก็คืออยู่ตรงนี้นะคะก็คือบอกว่าคนชุดเสือเป็นพ่อของคนชุดหมาป่าคือเงื่อนไขข้อที่1นะคะ ต่อไปเงื่อนไขข้อที่2คนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโตนะคะและมีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งก็คือคนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวางนะคะจากโจทย์ข้อนี้มีอยู่3เงื่อนไขนะคะและสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือถามว่าคนชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนชุดกวางนะคะ จากโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะมันไม่มี ที่จะให้นักเรียนเปรียบเทียบน้อยกว่ามากกว่านะคะนักเรียนไม่สามารถที่จะกำหนดนะคะหรือจำลองเป็นตัวเลขหรือเป็นแผนภาพออกมาได้นะคะ เราก็ต้องใช้วิธี ใหม่นะคะในการ คิดแก้ปัญหานะคะซึ่งในช่วงคราวก่อนๆนู้นคุณครูได้บอกนักเรียนว่า ในวิธีการแก้ปัญหานะคะจะมีอยู่3วิธีด้วยกันนะคะก็คือ 1. จำลองด้วยตัวเลขใช่ไหมคะ 2. จำลองด้วยแผนภาพใช่ไหมคะและจากโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีการ จำลองด้วย ผังลำดับนะคะเป็นยังไงมาดูวิธีการคิดกันเลยค่ะ ทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะคนชุดเสือเป็นพ่อของคนชุดหมาป่านะคะคนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโต คนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวางถามว่าคนชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนชุดกวางคะมาดูเงื่อนไขที่1ก็คือคนชุดเสือใช่ไหมคะเราจะคิดด้วย แผนผังลำดับนะคะอันดับแรกคนชุดเสือคุณครูก็เขาให้คนชุดเสือนะคะเป็นพ่อของคนชุดหมาป่าคำว่าเป็นพ่อก็ต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเป็นพ่อของคนชุดหมาป่าพ่อก็ต้องอยู่สูงกว่าลูกนะคะหมาป่าเป็นลูกนะคะคุณครูก็ให้หมาป่า อยู่ลำดับถัดมาของพ่อนะคะตัวนี้หมาป่าเป็นลูกของเสือนะคะ อันนี้คือเงื่อนไขที่1ไปดูเงื่อนไขที่2บอกว่าคนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโตเสืออยู่ตรงไหนเสืออยู่ตรงนี้เสือเป็นลูกของสิงโต เสือจะต้องอยู่ต่ำกว่าสิงโตนะคะสิงโตจะต้องอยู่สูงกว่าอยู่เหนือกว่านะคะคุณครูก็ให้สิงโตอยู่เหนือกว่าตัวนี้เพราะสิงนะคะ เราแต่ว่าคุณครูก็ยังไม่รู้อยู่นะคะว่าสิงโตเนี่ยเป็นพ่อหรือแม่นะคะเพราะว่าเขา ใน เงื่อนไขนี้นะคะเขาบอกแต่เพียงแค่ว่าคนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโตเท่านั้นนะคะ ต่อไปไปดูเงื่อนไขที่3นะคะบอกว่าคนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวาง เป็นปู่นะคะคนชุดสิงโตตัวนี้เป็นปู่ บอกได้เลยนะคะว่าสิงโตจะต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะถึงจะเป็นปู่ได้นะคะ จากเงื่อนไขข้อที่3นะคะเรารู้แล้วว่าสิงโตจะต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่า กวางล่ะคะกวางจะอยู่ที่ไหนคะคนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวางนะคะการที่จะเป็นปู่ได้นะคะปู่ก็คือพ่อของพ่อใช่ไหมคะไปดูสิคะว่า ปู่นะคะสิงโตเป็นปู่แสดงว่าสิงโตจะต้องมีลูกชายและลูกชายก็จะต้องมีลูกอีกใช่ไหมคะถึง จะเรียกว่าปู่ได้ใช่ไหมคะดูสิคะว่าสิงโตมีลูกชายไหมลูกชายก็คือ ใส่หน้ากากเสือตัวนี้นะคะแต่ทีนี้เรายังไม่รู้เลยว่ากวางจะอยู่ที่ไหนนะคะหากเกิดว่ากวาง เป็นลูกของ คนใส่ชุดเสือ กวางจะเรียกสิงโตว่าปู่ได้ไหมคะ ดูสิคะหากกวางเป็นลูกของเสือ กวางเรียกคนใส่ชุดเสือว่าพ่อนะคะคนเสือนี่จะเป็นพ่อแต่ว่าสิงโตก็จะต้องเป็น ปู่ใช่ไหมคะกวางสามารถที่จะเป็นลูกของเสือได้ หากกวางเป็นลูกของเสือในที่นี้นะคะกวางอยู่ก่อนหมาป่าแสดงว่ากวางเป็นพี่หมาป่าใช่ไหมคะหากกวางเป็นลูกของเสืออีกแต่ว่ากวางเป็น น้องของหมาป่าก็คืออยู่ด้านหลังของหมาป่านะคะนี่เป็นน้องนะคะกวางก็จะเรียกสิงโตว่า ปู่เหมือนกันนะคะไม่ว่ากวางจะเป็นพี่ของหมาป่าหรือกวางเป็นน้องของหมาป่า ก็ยังอยู่ในเงื่อนไข ข้อที่3ก็คือเรียกสิงโตว่า ปู่นะคะ อันนี้นะคะกว่าเราทีนี้ไปดู คำถามนะคะถามว่าคนใส่ชุดหมาป่าของคนชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนชุดกวางนะคะหากกวางเป็นพี่หมาป่า นะคะ กวางอาจจะเป็นพี่หมาป่าก็ได้หรือกวางอาจจะเป็นน้องหมาป่าก็ได้ แต่ ในทางกลับกัน หากเกิดว่าสิงโตมีลูกมากกว่า1คนล่ะนะคะที่ไม่ใช่เสือหากสิงโต มีลูกชายอีกคนนึงนะคะ แล้วลูกชายของสิงโต ก็คือกวาง กวาง ที่เป็นลูกของผู้ชายคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้แหละนะคะเรียกสิงโตว่าอะไรคะอันนี้เรียกพ่อนะคะกวางเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพ่อแล้วก็ต้องเรียกสิงโตว่า ปู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกวางสามารถที่จะเป็นลูก ของผู้ชายคนนี้ก็ได้ซึ่งผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นพี่ชายของเสือใช่ไหมคะ แต่หากเสือสมมติว่าเสือมี น้องชายบ้างล่ะคะเสือมีน้องชายกวางจะเรียกสิงโตว่าปู่ได้ไหมคะดูสิ กวางเรียกคนนี้ว่า พ่อ นะคะ กวางก็ต้องเรียกสิงโตว่าปู่ใช่ไหมคะ หากเกิดว่ากวางนะคะเป็นลูก พี่ชายของเสือนะคะ กวางกับหมาป่าเป็นอะไรกันคะ กวางก็ต้องเป็นญาติกับหมาป่าใช่ไหมคะในทำนองเดียวกันหากกวางเป็น ลูกของ หากพ่อของกวางเป็นน้องชายของเสือ กวางก็ต้องเป็น ญาติกับหมาป่าเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องตอบว่า ไม่สามารถสรุปได้แน่นอนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่ากวางอาจจะเป็นพี่ของหมาป่าก็ได้หรืออาจจะเป็นน้องของหมาป่าก็ได้หรืออาจจะเป็นญาติของหมาป่าก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปดู ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่10นะคะ คนชุดกระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่าย คนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของผู้หญิงชุดกระแต ถามว่าผู้หญิงชุดกระต่ายเป็นอะไรกับผู้หญิงชุดกระแตนะคะ เรามาใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะอาจจะโจทย์ข้อนี้นะคะ มี คนที่ใส่หน้ากากรูปสัตว์กี่คนคะมี1กระรอกใช่ไหมคะ2กระต่าย3กระแตนะคะมีอยู่3คนนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะ ไปดู สิ่งที่ เงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะคะมีกี่เงื่อนไขคะมันสิเงื่อนไขที่1ก็คือคนใส่ชุดกระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่าย คนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของผู้หญิงชุดกระแตนะคะอันนี้คือเงื่อนไขที่2นะคะ จากเงื่อนไขข้อที่1นะคะเรามาดูกันเริ่มต้นที่ชุดกระรอกใช่ไหมคะวิธีการคิดนะคะก็จำลองด้วยแผนผังลำดับใช่ไหมคะเริ่มที่กระรอกนะคะผมก็ให้กระรอกนะคะ เป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่ายกระรอกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยังไม่รู้เลยนะคะแต่ว่ากระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่ายแสดงว่า กระต่าย นะคะกระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่ายแสดงว่ากระต่ายต้องเป็นแม่ของกระรอกใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าเป็นผู้หญิงนี่จะเป็นพ่อไม่ได้ต้องเป็นแม่เท่านั้นนะคะ เป็นการเป็นแม่ก็ต้องอยู่เหนือกว่านะคะคุณครูให้ลำดับที่อยู่เหนือกว่าหรืออยู่สูงกว่าลูกนะคะ ไปดูเงื่อนไข ข้อที่2กันนะคะบอกคนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของชุดกระแต ชุดกระรอกรู้แล้วว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้ชายแน่นอนใช่ไหมคะเพราะเป็นพี่ชายก็ต้องเป็นผู้ชายนะคะคนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของชุดกระแต เป็นพี่หรือเป็นน้องให้อยู่ในลำดับเดียวกันนะคะหากเป็นพี่จะต้องอยู่ข้างหน้าน้องนะคะแต่ว่าคนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของชุดกระแตแสดงว่ากระแตก็ต้องอยู่ข้างหลัง นะคะก็ต้องอยู่ข้างหลังกระรอกนะคะ และจะต้องเป็น ผู้หญิงด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าชุดกระรอกเป็นพี่ชายของผู้หญิงชุดกระแตกระแตก็ต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะถามว่าผู้หญิงชุดกระต่ายผู้หญิงชุดกระต่ายคนนี้นะคะเป็นอะไรกับผู้หญิงชุดกระแตก็คือตัวนี้นะคะชุดกระต่ายเป็นอะไรกับชุดกระแต ดูละนะคะ เป็นอะไรคะตอบได้หรือยังคะข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ กระรอกเป็นลูกของกระต่ายนะคะและกระรอกก็ยังเป็นพี่ชายของกระแตนะคะเพราะฉะนั้น กระแตเป็นอะไรกับกระต่ายคะ ขออภัยค่ะกระต่ายเป็นอะไรกับกระแตคะข้อนี้ตอบว่ากระต่ายต้องเป็น แม่ของกระแตใช่ไหมคะเป็นพ่อไม่ได้นะคะเพราะกระต่ายเป็นผู้หญิงนะคะอันนี้ก็คือวิธีการคิดโดยใช้แผนผังลำดับนะคะ ค่ะจากโจทย์ปัญหาตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ที่นักเรียนเรียนผ่านมานะคะจะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะเข้ามาแก้ไขโจทย์ปัญหาได้นะคะด้วย 3 วิธีการใหญ่ๆใช่ไหมคะวิธีที่ 1 ก็คือจำลองด้วยตัวเลขนะคะวิธีที่ 2 คือจำลองด้วยแผนภาพและวิธีที่ 3 คือจำลองด้วยแผนผังลำดับใช่ไหมคะ จากแนวการคิด3หลักการนะคะนักเรียนจะเลือกใช้วิธีการไหนนั้นนักเรียนจะต้องไปดูที่โจทย์นะคะหากโจทย์ปัญหาหากจะให้ นักเรียนเปรียบเทียบนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ จำลองด้วยตัวเลขหรือจำลองด้วยแผนภาพก็ได้นะคะแต่หากโจทย์ข้อไหน ถามถึงความสัมพันธ์นะคะนักเรียนก็ต้องใช้วิธีการ จำลองด้วยแผนผังลำดับนะคะเช่นนะคะ พ่อนะคะก็จะต้องอยู่สูงกว่าลูกนะคะหรือลูกก็จะต้องอยู่ต่ำกว่าพ่อกว่าแม่นะคะ ปู่ย่าตายายก็จะต้องอยู่สูงกว่า พ่อสูงกว่าแม่ใช่ไหมคะพี่น้องสามารถอยู่ในแนวลำดับเดียวกันได้นะคะ เพื่อเป็นการให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามา ทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดอยู่3ข้อนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนต้องมาดูคำชี้แจงก่อนนะคะ ให้นักเรียนใช้เหตุผลเชิงตรรกะหาคำตอบพร้อมแสดงวิธีคิดนะคะมาดูโจทย์ข้อที่1ข้อที่9นะคะคนชุดเสือเป็นพ่อของคนชุดหมาป่า คนชุดเสือเป็นลูกของคนชุดสิงโต คนชุดสิงโตเป็นปู่ของคนชุดกวางถามว่า คนชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนชุดกวาง จากโจทย์ข้อนี้เขาถามหาความสัมพันธ์นะคะ มีทั้งพ่อมีทั้งลูกนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะใช้แนวการคิดแผนผังลำดับเข้ามาแก้ไขปัญหาได้นะคะ โดยที่ พ่อจะต้องอยู่สูงกว่าลูกนะคะ ลูกก็จะต้องอยู่ต่ำกว่าพ่อนะคะ และปู่ก็จะต้องอยู่ สูงกว่าพ่อขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะไปดูข้อที่2กันนะคะ เดี๋ยวข้อที่10นะคะ คนชุดกระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่าย คนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของผู้หญิงชุดกระแต ถามว่าผู้หญิงชุดกระต่ายเป็นอะไรกับผู้หญิงชุดกระแต ข้อนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ เขาถามหาความสัมพันธ์นะคะในครอบครัวนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้แนวการคิดโดยใช้แผนผังลำดับเข้ามาแก้ไขนะคะ โดย ลูกนะคะก็จะต้องอยู่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่ใช่ไหมคะ แต่หากเป็นพี่นะคะเป็นน้องสามารถอยู่ในแนวระดับเดียวกันได้นะคะ เป็นพี่อาจจะอยู่ข้างหน้า ส่วนเป็นน้องอาจจะอยู่ด้านหลังนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ผู้ชายชุดหมีเป็นลูกคนโตของผู้หญิงชุดนกยูง ผู้หญิงชุดนกยูงเป็นยายของคนชุดช้าง ถามว่าคนชุดช้างควรเรียกผู้ชายชุดหมีว่าอะไรนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นโจทย์ที่แสดง ถึงความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะคะ เราก็ต้อง ใช้วิธีการคิดโดยจำลองด้วยแผนผังลำดับนะคะ ลูกก็จะต้องอยู่ใต้พ่อใต้แม่ใช่ไหมคะ ปู่ย่าตายายก็จะต้องอยู่สูงกว่าพ่อสูงกว่าแม่ใช่ไหมคะ พี่น้อง ก็สามารถที่อยู่ในแนวลำดับเดียวกันได้ โดยที่พี่จะต้องอยู่ข้างหน้า และน้องก็จะต้องอยู่ข้างหลังนะคะ นักเรียนลองใช้แนวการคิดนะคะ โดยใช้แผนผังลำดับเอามาแก้โจทย์ปัญหา3ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องแสดงวิธีการคิดนะคะ โดยเขียนเป็นแผนผังนะคะ ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ การสอนเพียงแค่เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ